Every Day with God Podcast ใช้เวลาประจำวันเพื่อการเติบโตและลงลึกในพระเจ้า ประจำวันอังคารที่ 26 กันยายน 2023 ซีรีส์ ความเชื่อที่ไม่สั่นคลอน วันที่ 3 อย่าให้สถานการณ์กำหนดการนมัสการของเรา หลายครั้งที่สถานการณ์เบื้องหน้ากลับเป็นสิ่งที่แย่งชิงสันติสุขและบทเพลงไปจากใจของเรา ราวกับปัญหาในชีวิตกำลังหมุนปุ่มลดระดับเสียงเพลงนมัสการของเราลง แต่เมื่อเรามองไปที่ชีวิตของโยบ เรากลับเห็นชายคนหนึ่งที่ไม่ยอมปล่อยให้สถานการณ์มาจำกัดความสามารถในการนมัสการของเขา หัวใจและริมฝีปากของเราตอบสนองอย่างไร เมื่อต้องเผชิญหน้ากับความไม่แน่นอน หรือสถานการณ์ที่เจ็บปวด เรากำลังปล่อยให้สิ่งใดขโมยบทเพลงนมัสการของเราไป ช่วงเวลาที่ยากลำบาก ไม่ใช่เวลาที่เราจะลดระดับเสียงเพลงนมัสการของเราลง แม้ไม่ใช่ทุกคนจะถูกเรียกให้เป็นนักร้อง แต่เราทุกคนถูกเรียกให้เป็นผู้นมัสการ เพราะว่าในฐานะลูกของพระเจ้า วัตถุประสงค์ชีวิตหลักข้อหนึ่งของเราคือ การได้นมัสการพระเจ้าผู้ที่ทรงสร้างเรามา จงให้ชีวิตของเราเต็มไปด้วยเสียงแห่งการนมัสการในวันนี้ จงฉวยทุกโอกาสที่จะสรรเสริญนมัสการพระเจ้า อย่าจำกัดการนมัสการไว้ที่รูปแบบ สถานที่ หรือเพียงแค่ช่วงเวลาใดช่วงเวลาหนึ่ง แต่จงใช้ทุกช่วงโอกาสที่มีเติมหัวใจของเราด้วยถ้อยคำ เนื้อร้องและทำนองที่ย้ำเตือนถึงพระลักษณะและพระสัญญาของพระเจ้า ให้การตอบสนองของเราต่อความยากลำบาก จะเป็นการนมัสการพระองค์ ผู้ทรงสัตย์ซื่อและอยู่กับเราเสมอ และเมื่อเราให้การนมัสการเป็นการตอบสนองของเรา เราก็กำลังละสายตาจากปัญหาเบื้องหน้า และจับจ้องอยู่ที่ความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า ผู้ทรงเปี่ยมด้วยฤทธานุภาพและพระสิริอันงดงาม มีการต่อสู้ใดที่หัวใจของเรากำลังจับจ้องอยู่ในวันนี้ เราเห็นว่าหลังจากที่โยบได้ยินข่าวร้ายเรื่องการสูญเสียฝูงปศุสัตว์ของลูกๆไป เขาก็ยังคร่ำครวญและไว้ทุกข์ โดยการก้มกราบลงด้วยท่าทีแห่งการนมัสการพระเจ้า โยบ 1 ข้อ 20 กล่าวว่า แล้วโยบก็ลุกขึ้นฉีกเสื้อคลุมของตน โกนศีรษะ กราบลงถึงดินนมัสการ ขอให้เสียงเพลงนมัสการของเราจะดังยิ่งกว่าเสียงของสถานการณ์ที่เราเผชิญ สดุดี 96 ข้อ 1-3 จงร้องเพลงบทใหม่ถวายแด่พระยาเวห์ แผ่นดินโลกทั้งสิ้นเอ๋ย จงร้องเพลงถวายแด่พระยาเวห์ จงร้องเพลงถวายแด่พระยาเวห์ จงถวายสาธุการแด่พระนามของพระองค์ จงประกาศการช่วยกู้ของพระองค์ทุกๆวัน จงเล่าถึงพระสิริของพระองค์ท่ามกลางบรรดาประชาชาติ และการอัศจรรย์ต่างๆของพระองค์ท่ามกลางชนทุกชาติ สิ่งที่ต้องใคร่ครวญในวันนี้ มีปัจจัยใดบ้างที่ทำให้เราเลือกไม่นมัสการพระเจ้า เราจะเลือกนมัสการพระเจ้าในท่ามกลางปัญหาได้อย่างไร ให้เราอธิษฐานด้วยกัน พระเจ้าที่รัก เราขอบพระคุณพระองค์ที่ทรงสัตย์ซื่อในพระสัญญา ผู้ทรงทำการอัศจรรย์มากมายในชีวิตของเรา เราขอยกเสียงของเราสรรเสริญพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่กว่าทุกปัญหา ทุกสถานการณ์เบื้องหน้า ขอทรงปกป้องเราให้อยู่ในสันติสุขแท้ของพระองค์ ขออย่าให้สิ่งใดฉวยเอาเสียงแห่งการนมัสการและการสรรเสริญไปจากปากของเรา เราอธิษฐานในพระนามพระเยซู เอเมน